สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้นะคะพี่กระติ๊บก็มาประชาสัมพันธ์การสอนกันต่อหลังจากที่มีคนมาถามบอกว่าเออไหนบอกว่าจะประชาสัมพันธ์การสอนกันต่อในไพ่แบบสี่ใบไงไม่เห็นมาประชาสัมพันธ์เลยใช่ไหมคะก็ งานวัดงานอะไรบ้างแล้วก็งานส่วนตัวบ้างก็จะยุ่งๆนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวยก คลิปเอ่อยกยกยกมาใกล้ๆนิดนึงจะได้ให้เห็นชัดๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องการอ่านไพ่แบบสี่ใบคิดว่าทุกคนน่ะน่าจะคุ้นชินสไตล์ของพี่กระติ๊บแล้วนะคะก็ตำแหน่งหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้พอดีเป็นไพ่หัวตั้งทั้งหมดนะคะ เออในการอ่านเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไพ่เนี่ยมันสำหรับตัวพี่กระติ๊บเองนะไพ่เนี่ยมันจะมีเซต เซตคำตอบความหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันหลากหลายนะคะดังนั้นเนี่ย เวลาเราเลือกเซต คำตอบที่จะมาตอบลูกค้าเราก็ต้องดูว่ามันมีคำตอบนั้นอยู่หรือเปล่าแล้วก็มันตอบหรือเปล่าทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า บางคนเนี่ย เขาจะมีคำถามประเภทหนึ่งซึ่งแบบว่าน้องๆที่แบบเอ่อไป ติดตามใน ใน YouTube เนี่ย เอ่อน้องๆบางคนแบบอาจจะเป็นในลักษณะของตรงที่เขาเรียกว่า ไม่ทราบว่าตัวเองอยากจะทราบอะไรหรือในบางคนแบบเป็นในลักษณะตรงที่แบบเหมือนแบบเอ๊ะอยากดูว่าไพ่เนี่ยมันตอบอะไรอะไรประเภทนี้ใช่ไหมคะซึ่ง เออบางคนก็จะถามมาว่า เอออยากรู้ว่าไพ่อยากบอกอะไร ซึ่งประเด็นประเภทนี้ในบางคนเขาก็เคยมาถามพี่ว่าถามได้ไหม คือก็ถามบอกว่าเออทำไมถึงถามว่าถามได้ไหมอ่ะคือเขาบอกว่าในบางคนอ่ะพอไปถามว่าเอออยากรู้ว่าไพ่อยากบอกอะไรอย่างเงี้ยคือในบางคนบอกว่าโดนหมอดูบางคนด่ามาหรือบางคนต่อว่ามาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เลยบอกว่าเออไม่เข้าใจแต่ว่าทำไมจะต้องมาว่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็เออ ก็บอกมาสิว่าตัวเองอ่านได้หรืออ่านไม่ได้อะไรอย่างนั้นคือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าถามพี่แล้วแบบเห็นพี่เห็นพี่อ่านฟับฟับฟับคือบางทีมันมีในกรณีนี้ซึ่งแบบ เอออย่างพี่อ่ะพี่ก็ถือว่าอ่ะ มันเหมือนเป็นการทำงานแบบหนึ่งใช่ไหมคะเออพี่ก็จะมี skill ในการทำงานของพี่ดังนั้นเวลาพี่เห็นอ่ะพี่ก็จะ combine เร็ว คือ combine หรือ combination นะคะก็จะเร็วถามว่ามันอยู่ใน basic พื้นฐานไหมไม่ได้อยู่นะคะมันก็จะทำให้แบบพี่เหมือนพี่ก็จะคือเหมือนกับว่าพี่ด้วยความที่พี่ดูดวงมานานพี่ก็จะดึงพี่ก็จะดึงคำคำตอบเร็วว่าง่ายๆแต่ทีนี้ถ้าเกิดในบางคนที่เขาเพิ่งมาดูใหม่ๆและทีนี้มาถามว่าไพ่อยากบอกอะไรเขาอาจจะดึงดึงคำตอบช้าแล้วมันก็เลยอาจจะทำให้ เอ่อหงุดหงิดมั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ทราบแต่ถามบอกว่า ถ้าในหมอดูถ้าอ่านไม่ได้หรือมีความรู้สึกว่าอ่านได้ช้าเนี่ยคือพูดกับลูกค้าดีๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือสมัยก่อนพี่มีไหมว่าอ่านไม่ได้แล้วพี่ก็บอกลูกค้าพี่ก็จะบอกว่าอืมอันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอไปค้นก่อนคือพี่จะบอกตรงๆพี่จะไม่มีเหนียมอายนะแล้วก็จะแบบไม่อีโก้ว่าแบบเฮ้ยฉันอ่านได้แล้วฉันแบบไม่อ่านให้เธออะไรอย่างเงี้ยพี่จะบอกตรงๆเลยซึ่งในสมัยนี้ก็ยังมีนะคะก็บอกเออน่าสนใจเดี๋ยวขอไปค้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือพี่จะบอกตรงๆแล้วแบบขอไปค้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือซึ่งถ้าเกิดแบบมีแบบ ถ้าลูกค้าบางคนในสมัยนี้บางทีลูกค้าบางคนยังบอกว่าเออพี่กระติ๊บอ่านไม่ถูกพี่ก็จะยอมรับว่าอ้ามีอ่านไม่ถูกใช่ไหมงั้นขอดูหน่อยแปลกดีหมายถึงแบบพี่ก็จะบอกว่าแปลกดีซึ่งเราก็จะค้นต่อว่ามันไปอยู่ในสัดส่วนของอะไรนะคะซึ่งก็เป็นลักษณะนั้นคือดังนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่พี่ก็ต้องบอกว่าพี่จะไม่อายถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าอ่าอ่านได้ไม่ถูกพี่ก็จะต้องมาดูว่าการอ่านที่ไม่ถูกของเราเนี่ยมันมาอยู่ในอะไรมันอยู่กับว่าเขาถามอะไรตอนนั้นเรามีสมาธิแค่ไหนหรือตอนนั้นลูกค้าเครียดอะไรอะไรเงี้ยแต่จำไว้อย่างหนึ่งอย่าเพิ่งโบยไปเป็นความผิดของลูกค้าบางแบบบางทีแบบ ต้องดูด้วยว่าเรามีสมาธิแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยในการอ่าน ประมาณนั้นนะคะทีนี้เรามาถึงการอ่านแบบสี่ใบก่อนในการจะอ่านแบบสี่ใบจะอ่านจากอ่านจากซ้ายไปขวานะคะแต่ถ้าเกิดว่าในการดูตรงหน้าไพ่ตรงนี้พี่ใช้กล้องนะคะแล้วแบบว่าหน้าจอมานะคะซึ่งบางทีอาจจะทำให้แบบมันสลับซ้ายขวาก็ขอให้เข้าใจไว้ว่าเอ่อตรงเนี้ย ตำแหน่งที่หนึ่งจะอยู่ซ้ายมือของพี่นะคะและในหมอดูทั่วไปเวลาเราเวลาดูไพ่ถ้าดูแบบสไตล์พี่ก็ขอให้รู้ว่าตำแหน่งที่หนึ่งจะอยู่ทางซ้ายมือเริ่มต้นด้วยซ้ายใช้ปากกาดำดีกว่าเนาะจะได้เห็นชัดนะคะเอ่อหนึ่ง สอง สามและสี่ตำแหน่งที่หนึ่งจะอยู่ซ้ายนะคะไล่มาทางถึงทางขวามือนะคะ จะไล่มาเป็นลักษณะนี้นะคะทีนี้ตำแหน่งที่หนึ่งสถานการณ์เจ้าชะตาตำแหน่งที่สองนะคะเจ้าชะตาคิดยังไงกับปัญหาตำแหน่งที่สามอนาคตที่คิดเอาเองตำแหน่งที่สี่อนาคตที่เขาเรียกว่าเป็นเรื่องจริงที่ได้รับนะคะทีนี้ต้องดูว่าถามเรื่องอะไร ถามเรื่องอะไรอย่างเช่นถ้าเกิดถามว่า คนคนนี้คิดยังไงกับเราคำตอบมันก็จะต้องเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเราจะต้องมาดูในเรื่องของไพ่ที่มันพูดในเรื่องของอารมณ์นะคะคำตอบถามว่าเขาคิดยังไงกับเรา อ่านปุ๊บเนี่ยมันจะได้สองนัยยะถ้าสมมุติว่าอ่านในในนักเรียนปกติธรรมดาสอนกันทั่วไปก็จะบอกว่าเธอเล่นเธออ่านเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ เขาคิดยังไงกับเรา มันก็จะต้องเป็นยังไงคะ สิบเหรียญสิบเหรียญเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดว่าเขาว่าเรารวยสิบเหรียญในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักมันหมายถึงเขาคิดจริงจังกับเราตำแหน่งที่สองคืออะไรคะ Wheel of Fortune จะคิดว่าไงปัญหาก็คือ ปัญหา Wheel of Fortune คือรวยอีกไม่ใช่ บางคนบอกว่าไพ่ Wheel of Fortune ก็จะอ่านอย่างเดียวเลยว่าแบบรวยมากได้คู่รวยมาก ทีนี้พอมาอ่านในเซตอย่างเงี้ยมันจะอ่านว่าไงอ่ะจะอ่านว่าแบบอุ้ยเขาคิดว่าเธอรวยเขาอยากคบกับเธอ ฟังอย่างนี้เสร็จปุ๊บบางทีความรักพังพินาศได้ถ้าคนเพิ่งเริ่มจีบกันใช่ไหมคะถามว่าถ้าเขามองว่ารวยได้ไหมได้ถ้ามันอยู่ใบสุดท้ายอยู่ตำแหน่งที่สี่แต่ถ้าเกิดอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งมันจะเป็นยังไงเขาคิดจริงจัง ไพ่สิบเหรียญแปลว่าจริงจัง จริงจังแล้วไงต่อมาต่อที่ Wheel of Fortune ปัญหาก็คืออยากเปิดเผยความสัมพันธ์อันนี้หมายถึงว่าไงอาจจะคุยกันแล้วยังไม่ได้เปิดเผยก็คือหมายถึงเขาจริงจังกับเธอนะเขาอยากเปิดเผยความสัมพันธ์ แล้วตำแหน่งที่สามอนาคตที่คิดเอาเอง แต่เป็นยังไงคะ ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ว่าฉันจริงจังกับเธอเห็นไหมคะตำแหน่งที่สี่เป็นไงได้คบกันอันนี้ดีนะคือหมายถึงแบบถ้าทางจะคบกันได้ยาวนานแล้วก็ ทีนี้ถ้าเกิดเราอ่าน ถ้าเกิดเป็นการดึงแบบที่น้องน้องบางคนฟังต้นต้นแบบเอ๊ะพี่กระติ๊บพูด combine หรือ combination หรือการผสมไพ่เราจะดึงอย่างนี้เลยค่ะดึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บไพ่มันเป็นความหมายเดียวกันแปลว่าอะไรจ๊ะแต่งงานจ้ะหมายถึงว่าเขารักจริงหวังแต่งไพ่มันจะมีความหมายว่าแต่งใช่ไหมคะเออใบนี้ด้วยก็แปลว่าแต่งดังนั้นสี่ใบเลยเนี่ยมันจะมีความหมายของคำว่าแต่งงานอยู่ คือการดูไพ่แบบ combine หรือ combination ก็คือหมายถึงว่าเราจะเลือกเซตไพ่ที่มันมีความหมายเดียวกันเกิดขึ้นไอเนี่ยมันแปลว่าแต่งงานไอ้นี่ก็คิดเรื่องแต่งงานไอ้นี่ก็แปลว่าแต่งงานไอ้นี่ก็แปลว่านานไปแต่งงานนั่นก็หมายถึงว่าคนคนนี้รักจริงหวังแต่งอยากจะแต่งงานกับเจ้าชะตานะฟังอย่างนี้ชื่นมื่นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูใหม่เราไปใช้ในเซตคำถามแบบอื่นเซตคำถามแบบอื่นคืออะไรคะเป็นในลักษณะตรงที่แบบอืมคือแบบเดี๋ยวบางคนจะคิดบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่กระติ๊บใช้มือลบคือพี่กระติ๊บไม่รู้ว่าวางอันนี้ไว้ไหนละเอามือลบไปก่อนนะคะ อาจจะออกแนวซกมกนิดนึงขอโทษด้วยค่ะ คือ เอ่อพอดีแบบเช็ดหน้ากระดานเช็ดหน้าแปรงอะ หน้าแปรงจะไม่ได้ล้างใช่ไหมคือพวกเนี้ยเวลามันแห้งแล้วมันจะเป็นเกล็ดก็จะใช้ทิชชู่แอลกอฮอล์เอ้ยไม่ใช่ทิชชู่แอลกอฮอล์ใช้ทิชชู่แบบทิชชู่เปียกเช็ดแล้วก็ต้องปล่อยหน้าไพ่เขาให้แห้งตอนนี้ก็เลยใช้มือเช็ดแทนนะคะโอเคค่ะทีนี้ถ้าเกิดในบางคนถามว่าไพ่อยากบอกอะไรกับหนูหรือไพ่อยากบอกอะไรกับผมมันจะเข้าไปสู่ในลักษณะของการอ่านแบบการดึงความหมายซึ่งเราเรียกว่า combination แต่พี่ไม่รู้ว่าของคนอื่นเขาใช้คำว่าอะไรคือในบางคนก็อาจจะอ่านห้วนๆเลยก็ได้แบบอ่าเดี๋ยวคุณก็คิดจะทำกิจการตัวเองนะคือดูพรวดไปใบสุดท้ายเลยเออเดี๋ยวพอมีเงินอยู่มีเงินลงทุนก็ไปทำกิจการของตัวเองแต่ถ้าเกิดเป็นในสไตล์พี่อ่านปุ๊บพี่ก็จะดึง combine เป็นเซตแต่ทีนี้แบบถามว่าดึง combine เป็นเซตแล้วในเวลาการอ่านแบบอ่านไลฟ์สดทำไมอ่านสั้นคิวคอยกันอยู่นะคะเราก็ต้องแบ่งๆกันใช่ไหมคะดังนั้นพออ่านแบบ combination อ่านแบบแตกยอดออกมาจะอ่านเป็นอะไรได้บ้างถ้าสมมุติเราอ่านแบบ combine เราจะดึงเป็นเซตใช่ไหมคะเราก็ดึงก่อนอันนี้เป็นเรื่องอะไรมรดกก็หมายถึงว่าช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะมีข่าวมรดกเข้ามาใช่ไหมคะแล้วอ่านเป็นอะไรได้อีก อ่านอันนี้ก็จะเป็นอะไรคะอันนี้มันก็เป็นโอกาสในเรื่องธุรกิจนี่เป็นธุรกิจอ่าเราก็อ่านได้อีกว่าหนึ่งเจ้าชะตาจะมีโอกาสในเรื่องของมรดกเข้ามาสองเริ่มคิดในเรื่องเกี่ยวกับตรงที่ว่าอยากจะทำธุรกิจของตัวเองสามเป็นอะไรได้อีกคะ ไม่เกี่ยวละไม่ได้เกี่ยวคอมไบกับใครละมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศอะไรประมาณนี้โอกาสไป ต่างประเทศนะคะ หรือถ้าเกิดแปลรวบยอดเราแปลตึ้งถ้าเกิดแปลตึ้งเลยอย่างที่พี่แปลก็คือหมายถึง combine เลยว่าดึง combine กันเร็วๆว่าไพ่แต่ละใบมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเราก็จะดึงแบบว่าโอเคถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วคุณจะแต่งงานแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังโสดอยู่คุณมีโอกาสจะได้พบใครสักคนหนึ่งแล้วคุณไปเดทคนที่คุณไปคบคนที่คุณเจอคุณจะไปคบเป็นใครเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะคะซึ่งอาจจะเป็นในกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มญาติเจอกันในที่สาธารณะนะคะแล้วพอเวลานานไปเขาอาจจะมีการชักชวนชวนคุณไปเดท อันนี้คือเป็นตัวอย่างคร่าวๆแบบสั้นๆกระจุบกระจิบนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการ combine หรือ combination ซึ่งหลายคนสงสัยว่า อืมทำไมพี่กระติ๊บแบบไม่เปิดสอนแบบคนที่แบบเรียนจากที่อื่นมาแล้วมาสอนเป็นเพราะว่า เออบางคนเนี่ย ไปเรียนในลักษณะตรงที่แบบเหมือนเรียนกับท่านอื่นมาแล้วแบบเขาเรียกว่าเซตความหมายจะไม่ค่อยทราบเป็นเพราะว่าเวลาพี่สอนเอ่อ basic เนี่ยพี่ก็จะให้ความหมายมหาศาลประมาณนึงพอเข้าสู่ combine ความหมายก็จะมหาศาลมากดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่เคยเรียน basic กับพี่มาก่อนเนี่ยอยู่ๆมาเรียนปุ๊บเนี่ย ก็จะแบบเขาเรียกว่า กลายเป็นว่าต้องมาสอนปูพื้นฐานกันใหม่ดังนั้นเพื่อความเขาเรียกว่าไม่ยุ่งยากกันทั้งครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยจึงเปิดรับเฉพาะนักเรียนที่แบบเรียน basic มาแล้วนะคะแล้วก็มาเรียน combine กับพี่พี่ก็จะมีเซต มีเซต มีเซตความหมายเนี่ยอีกมหาศาลบานตะไทยที่แบบจะสอนนักเรียนดังนั้นนักเรียนที่เรียน basic มาก่อนเนี่ยเขาก็จะมีพื้นฐานอยู่ส่วนหนึ่งว่าอ๋อมันแปลว่าอย่างนี้นะมันแปลว่าอย่างนี้เพียงแต่ว่าพอมาเรียนใน เรียนในส่วนของ combine เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นในเรื่องตรงที่เขาเรียกว่าจะให้ธาตุดาวและราศีไปอีกอะไรอย่างนั้นนะคะสมัยก่อนสอนสามเดือน แล้วพอในภายหลังมีลูกศิษย์ที่เรียนไปแล้วบอกครูสี่เดือนเหอะรู้สึกกระอักมาก <laughs> รู้สึกกระอักมากรู้สึกว่ายากกว่าคับบาร่าเขาว่ากันไปอย่างนั้นนะก็เลยแบบมีการเพิ่มดังนั้นเนี่ยการสอน combination ที่เกิดขึ้นถ้าสมมุติว่านักเรียนที่จะเริ่มเรียน basic นะคะเริ่มเรียน basic ในเดือนมกรานี้ก็จะได้เรียน combine ในเดือน เอ่อเดี๋ยวก่อนนะ เดือนน่าจะเป็นเดือนพฤษภา เป็นเพราะว่าเดือนเรียน basic เรียนสามเดือนใช่ไหมคะเบรกเดือนหนึ่งแล้วก็มาเรียน combine ในเดือนพฤษภาส่วนนักเรียนที่เรียน basic ตั้งแต่เรียน basic มาจบในในในเดือนในเดือนธันวาเนี่ยก็จะได้ขึ้นเรียน combine ต่อเนื่องเลยในเดือนมกราคมแค่นั้นเองค่ะ combine ก็จะเป็นการละเอียดแบบอย่างหนึ่งนะคะแต่ในบางคนบางคนก็เรียนแค่ basic ก็บอกว่าได้ความรู้ส่วนหนึ่งมากประมาณหนึ่งซึ่งเอาไปประกอบ อาชีพเป็นรายได้เสริมเป็นอะไรอย่างนั้นได้หลายๆคนก็บอกว่าช่วงนี้มีรายได้เสริมได้เป็นเพราะว่าเอ่อการเรียนไพ่กับครูหรือแม้แต่แบบได้หนังสือครูไปก็เอาไป เป็นรายได้เสริมได้ซึ่งตรงนี้ก็ ก็ดีใจนะคะที่แบบว่าช่วยให้หลายๆคนแบบมีรายได้เสริมได้นะคะหรือในบางคนก็เป็นรายได้หลักเลี้ยงครอบครัวได้อันนี้ครูก็ถือว่าดีใจการสอนก็ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เม้มไม่ได้ปิดบังอะไรนะคะแต่ในการสอนในบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่า บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าดุไปบ้างดุย่องยอมรับเลยว่าดุในการสอนเนี่ยจะดุแล้วก็ไล่จี้ต้องบอกเลยว่าไล่จี้แล้วไม่บอกพอตอน meeting นักเรียนก็เลยมาแซวบอกว่าอุ้ยครูใจดีกว่าตอนสอนเยอะเลยซึ่งตรงนี้นี่ meeting ค่ะ meeting เพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้สอบไม่ได้ interview ดังนั้นเนี่ยก็จะใจดีก็จะเป็นช่วงเวลาเฮฮาสังสรรค์กันนะคะก็อันนี้ก็หวังว่า น้องๆที่เข้ามาก็น่าจะพอได้รับความรู้กันไปประมาณหนึ่งเนาะเวลาพี่กระติ๊บสอนก็จะมีเมาส์มอยหรือพูดอะไรแบบนี้บ้างนะคะก็เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปอื่นถัดไปนะคะในบางคนบอกว่าช่วงคริสต์มาสนี่ก็เริ่มว่างละพี่กระติ๊บก็เลยแบบเดี๋ยวก็ลงคลิปในเรื่องการประชาสัมพันธ์ใครสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนไพ่นะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ LINE official at trendytarot นะคะสำหรับคนที่จะอยากได้ไพ่ฟรีในเรื่องในเรื่องตรงที่ว่าพี่กระติ๊บจะจับฉลากกิจกรรมนะคะเดี๋ยวพี่จะประกาศว่าเมื่อไหร่เป็นเพราะพี่บอกว่าครบ ห้าพัน ห้าพัน คนติดตามเนี่ยใน YouTube เนี่ยพี่ก็จะแจกไพ่นะคะไพ่ที่แจกก็เป็นชุดสำหรับคริสต์มาสนะคะก็คือ Nightmare Before Christmas นะคะเดี๋ยวพี่ก็จะประกาศแจกในช่วงปีใหม่นี่แหละนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันอาจจะอาจจะถ้าจะไลฟ์น่าจะไลฟ์ในวันที่สามสิบนะเดี๋ยวขอบอกโหดก่อนคือไลฟ์แจกนะคะแล้วก็จะแจกจะแจกสำหรับคนที่เข้ามาไลฟ์มาแหละมันจะได้แบบเขาเรียกว่าจะได้แบบเขาเรียกว่า random ขึ้นมาง่ายๆว่าใครเข้ามาบ้างในตอนช่วงไลฟ์นั่นนะคะแล้วก็ทำการแจกไปเลยนะคะก็จะได้ง่ายกันนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามติดตามพี่กระติ๊บนะคะจนกระทั่งพี่ได้ถึง ห้าพัน follow แล้วนะคะก็ ถือว่าดีใจที่แบบมีคนชอบสไตล์แบบพี่เพราะว่าในบางคนจะบอกว่าแบบ วิชาการเยอะ <laughs> แบบติดตามแล้วเหนื่อยในบางคนก็ว่าอย่างนั้นแต่ก็ขอบคุณที่มีคนชอบสไตล์แบบพี่นะคะแล้วก็ติดตามกันมาจนได้ ห้าพัน follow แล้วถ้าได้สักหมื่นแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรนะคะสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ